ให้บรรดาผู้พันสุขสี
ตอนนี้นะครับเราก็เมื่อกี้ยังไม่เต็มวงเรานะครับ ตอนนี้เรามีมือแซกโซโฟนมาด้วยอยู่ด้วยกันจนถึงเลิกเลยใช่ไหมครับแม่หวาน
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกผู้ชมล้นหลามไหมพี่กอย
เยอะมากนะครับ
คณะกรรมการบริหารสภาองค์กรครอบครัวไทยพัฒนา กล่าวเปิดงานกล่าวถึงวัตถุประสงค์อะไรสัก
ทุกท่านนะครับได้มาร้องเพลงนี้ร่วมกันนะครับ ก็
ที่เป็นผลงานเป็น
ที่มองไม่เห็นแสงเดือน เหมือนเมฆหมอกลมหนาวเคลื่อนเข้าปกคลุม เหมือนชะตาชีวิตนั้น ตัวต้นไม้เพียง ต้นสวย จากรอยยิ้มของ เราจะเทไป จากหัวใจของพ่อ ยัง
ในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังศิราภาบริบาลใต้ร่มพระบารมี
ที่อยู่ในนิทานจะใส่ อันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน พระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อชั้นในบนยอดปราสาทเสียฟ้า ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้
จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะติดจองหลังธง พระบาทมา
ดีทุกคนเลยครับ เก่งมากครับเด็กๆ
อย่างนี้ต้องตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ มีเวลา
คมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำความร้อนใจ ยามฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พันไม้ ชื่อ ยืนยง ของเรา ไว้เถิดของไทย แสงทอง รวมมีความน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง
ส่องฟ้าฟ้า ไกล แสงงามผ่องอำไพ
เมื่อชินกรจะลอย
อยู่เด็กคนเดียวก็เลยคนแต่ว่าวันพ้นก็จัดไป
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยวริน เหมือนดังนภาไร้ชินกร ร้อนร้อน หากชินกรจะลาโลกไป
ด้วยความรักจริง ยิ่งใหญ่ ผูกพัน งาม ยามอยู่เคียงคง สุริยะแสงส่องยิ่งหาย No time has the power to quell. It really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle it mine. When night's curtains start to
ใจเอาไว้ทั้งชีวิตโหดร้ายก็ใจจะทน น้ำตามันรินไหลลง หัวใจสลาย ยังไงต้องก้าวต่อไป ทรมานแค่ไหนหัวใจดวงนี้ขอสัญญา ด้วยรักด้วยแรงศรัทธา แม้มันยังมีน้ำตา จะฝืนทำให้ไหว วันนี้ พวกเราจะรักและสามัคคีกัน
วันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ไทยตั้งแต่วันนี้ ให้เป็นสุขสุขเกษมเต็มปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ